สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสามทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับครูสาอีกแล้วในวิชาภาษาไทยนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เหมือนเดิมก็ยังจะทวนกันในเรื่องสระต่อไปนะคะ ทวนเพื่ออะไร วันนี้เราจะจบเรื่องสระกันแล้ว เราเราใช้ความพยายามนะคะ ในการเรียนเรื่องสระมาทั้งหมด สี่ วิดีโอติดๆด้วยกัน ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างหนัก แล้วก็มีรายละเอียดเยอะมาก ถ้าสอนในห้องปกติเนี่ย ครูสาเชื่อว่าครูสาคงไม่สามารถสอนได้ทั้งหมด สามสิบสอง ตัวแน่นอน แต่นี่คือข้อดีของการเรียนแบบออนไลน์ นักเรียนสามารถใช้เวลาได้อย่างได้อย่างตามสบายเลย ก็คือสะดวกเวลาไหนนักเรียนก็สามารถเปิดเข้ามาดูได้ นี่แหละคือข้อดีของการเรียนแบบออนไลน์ที่ครูสาชอบมากๆเลยนะคะ คุณครูสาก็จะได้มีเวลาทำวิดีโอตัวนี้ให้กับนักเรียนด้วย อย่างน้อยๆ ถ้าเราเปิดเรียนปกติแล้วเนี่ย นักเรียนลืมสระจำไม่ได้ หรือว่าสับสนในวิธีการใช้ต่างๆ ก็สามารถย้อนกลับมาเปิดวิดีโอทั้งหมด สี่ คลิปนะคะ รวมคลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องสระทั้งหมด ก็จะได้เข้าใจแล้วก็เรียนต่อไปในเรื่องต่างๆ ที่เราจะเรียนในห้องกันได้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูสระกันเลยดีกว่านะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา มีสระที่เหลืออีก สิบ ตัวด้วยกัน สระทั้ง สิบ ตัว สังเกตดูว่าตัวหลังๆไม่ได้มีความซับซ้อนแล้วแล้วนะคะ สามารถเติมพยัญชนะต้นลงไปในสระได้ทันทีเลย บางสระบางตัวก็ไม่ได้มีตัวสะกดหรือว่าไม่ได้มีวรรณยุกต์อะไรก็แล้วแต่คำนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสระแต่ละตัวกันนะ ขอหยิบอุปกรณ์ก่อน สระตัวแรกของวันนี้นะคะก็คือ A R A A R A คือสระอ ออกเสียงตามสระอนะคะอ่ะไอห่อปากนิดนึงสระอนะ ก็สระอจะมีเติมแค่พยัญชนะต้นนะคะ งออเงาะ งออเงาะนะคะ หรืออาจจะมีวรรณยุกต์ก็แล้วแต่คำนะคะ แต่ว่าสระอไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำที่สองสระตัวที่สองสระออ่างตัวเดียวก็คือสระอ ออกเสียงตามสระอนั่นเองสระอมีทั้งแบบคำที่ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดตำแหน่งก็จะเหมือนกันก็คือพยัญชนะต้นอยู่ด้านหน้านะคะทั้งทั้งทั้งคู่เลยถ้ามีตัวสะกดก็ต่อท้ายแล้วก็ใส่วรรณยุกต์ตรงพยัญชนะต้นให้เรียบร้อยยกตัวอย่างคำอย่างคำแรก ขออ ขอ อีกครั้งหนึ่งขออขอนะคะอันนี้คือแบบไม่มีตัวสะกดนะคะถ้าแบบมีตัวสะกด อาจจะดูยุบยับหน่อยแต่จริงๆก็คือสี่ส่วนปกติก็คือพยัญชนะต้นสระตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์นะคะปลอ อยปล่อยไม่เอกปล่อยปลอเป็นพยัญชนะต้นเป็นคำควบกล้ำสระอ ยอยักษ์สะกดมาตราเกยแล้วก็วรรณยุกต์ไม้เอกนะคะอีกครั้งหนึ่งปลออยปล่อยไม่เอกปล่อยนะคะเพราะนั้นอันนี้คือสระอต่อไปสระตัวที่สาม เหมือนสระอาแต่มีกลมๆด้านบนคือสระอำออกเสียงตามสระอำปิดปากนะคะ สระอำเช่นเดียวกัน ไม่มีตัวสะกดนะคะไม่ว่าจะเป็นคำควบควบกล้ำหรือคำอะไรก็ตามตัวอย่างก็คือจออำจำ จออำจำนะคะจออำจำนะ ต่อไปสระตัวที่สี่สระยาวขึ้นไปเป็นแหลมๆสระไอไม้มะไหล อีกครั้งหนึ่งสระไอไม้มะไหลนะคะออกเสียงไอนะ อย่างอันนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะพยัญชนะต้นสองตัวกลอไอไกลอีกครั้งหนึ่งกลอไอไกล กลอคำควบกล้ำติดกันนะคะแล้วก็พยัญชนะ พยัญชนะต้นแล้วก็สระไม่มีตัวสะกดนะคะในสระไอนะวรรณยุกต์ก็แล้วแต่ข้อนะคะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่คำ ต่อไป ตัวที่ห้าสระไอไม้ม้วนอีกครั้งหนึ่งสระไอไม้ม้วนนะคะ อย่างอันนี้เป็น หอหีบมีพยัญชนะต้นสองตัวหอหีบอยู่ด้านหน้าเรียกว่าอักษรนำหรือหอนำนะคะเพราะนั้นมาลองสะกดกันหอมอไอไหมไม่เอกไหมอีกครั้งหนึ่งหอมอไอไหมไม่เอกไหม อันนี้คือคำควบกล้ำอันนี้คือคำอักษรนำหรือหอนำนะคะไม่มีตัวสะกดทั้งคู่เลย ทีนี้สระไอไม้ม้วนเนี่ยจะมีคำทั้งหมดยี่สิบคำด้วยกัน มีคำว่าอะไรบ้างบางคนอาจจะเคยเรียนแล้วหรือว่ายังไม่เคยเรียนนะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวครูสาจะนำเรื่องสระไอไม้ม้วนเนี่ยที่เป็นบทกลอนเนี่ยมาฝึกมาฝึกอ่านมาฝึกดูคำกันว่าในสระไอไม้ม้วนยี่สิบคำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวก็ อาจจะได้มาเรียนในห้องหรืออาจจะเรียนออนไลน์ต่อก็ตามเดี๋ยวครูสาจะนำตัวนี้มาเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะจะได้มีความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เยอะๆนะคะเป็นคลังความรู้นะต่อไป ข้อหก A กับ R A R A R A R สระเอา ออกเสียงตามสระเอานะคะสระเอาไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคำคำควบกล้ำหรืออะไรก็ตามจะมีแค่พยัญชนะต้น สระแล้วก็อาจจะมีวรรณยุกต์แล้วแต่คำนะคะ อย่างอันนี้ สอเอาเสา ออกเสียงตามสอ เอาเสานะคะ เสาก็คือที่ทำให้โครงสร้างของบ้านหรือว่าตึกสามารถคงอยู่ได้นะ เพื่อความแข็งแรงก็คือเสาอันนี้ ต่อไปคำที่เจ็ดอ่ะไม่ใช่สิ สระตัวที่เจ็ดเหมือนทอถุงแต่มีหาง เรียกว่าตัวรึ ฟังดีๆนะคะ อีกทีหนึ่งตัวรึ ตัวรึนะคะ ก็คือ มีรอเรือควบด้วยตัวรึนะคะ ตัวรึออกเสียงได้สองแบบ ถ้านำไปผสมหรือว่านำไปผสมอย่างนี้คำว่าฤดู ฤดู ตัวฤกับคำว่าดูนะคะ ผสมกันเป็นฤดู ฤดูคือสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูใบไม้ผลิ หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็คือฤดูคำนี้สภาพอากาศ ส่วนอีกคำหนึ่งถ้านำตัวฤไปเป็นพยัญชนะต้น จะออกเสียงเออ รอ เออ กอ เลิก คำนี้อ่านว่าเลิกนะคะ ออกเสียงเออนะ คำนี้อ่านว่าเลิก เลิกก็คือเวลาดีที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆ ฤกษ์งามยามดีนะ ฤกษ์สะดวกอะไรต่างๆ คำนี้คือคำว่าฤกษ์นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะไปเรียนทั้งหมดเนี่ยอีกทีหนึ่งในในระดับชั้นที่สูงขึ้นไป อุตส่าห์เอามาให้ดูก่อนเพื่อนักเรียนจะได้เรียนให้ครบทั้ง สามสิบสอง ตัวนะคะ ส่วนสระตัวที่แปดตัวรือ ออกเสียงตามตัวรือนะคะ ก็คือตัวรึมีหางแล้วก็มีมีสระอายาวเป็นหางลงมา คำที่เห็นบ่อยๆแน่นอน ฤาษีนะคะ ฤาษีก็คือนักบวชนะคะ ไว้หนวดไว้เครายาวนะ บำเพ็ญ บำเพ็ญถือศีลอะไรต่างๆ ฤาษีนะคะ ส่วนสระตัวที่เก้ากับตัวที่สิบ อันนี้เหมือนพอสำเภาใช่ไหมคะ มีหางยาวลงไป อันนี้เขาเรียกว่าตัวลึ ออกเสียงเหมือนลอลิงนะคะ ตัวลึกับตัวลือ ลึลือนะคะ สองตัวนี้เลิกใช้แล้วนะคะ เพราะนั้นในสระทั้งหมด สามสิบสอง ตัวที่ใช้ในปัจจุบันมีทั้งหมด สามสิบ ตัวนะคะ โดยจะยกเลิก สอง ตัวนี้ ตัวลึกับตัวลือนั่นเอง สระก็คือวันนี้เราก็คือเรียนทั้งหมดที่เราเอาไปใช้ แปด ตัวนะคะ ก็เป็นสระที่ไม่ได้ยากอะไร เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างคำกันเยอะหน่อย คำที่ใช้สระทั้ง แปด ตัวนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูสาไปเตรียมบัตรคำเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อ่าครูสากลับมาแล้วนะคะ ก็ไปเตรียมบัตรคำมาแล้ว บัตรคำปึ้งนี้จะเยอะหน่อยนะคะ มีประมาณสิบสองคำนะคะ ก็คือสระบนกระดานนั่นแหละ แต่ก็จะไม่ได้เอาตัว เรือกับตัวรือนะคะ อยากจะให้นักเรียนลองไปหาเอง จะเน้นสระหกตัวแรก เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ครูสาสุ่มก่อน ทีนี้อธิบายวิธีการอ่านเหมือนเดิม ถ้า การอ่านคำนะสี่ส่วนนะคะ ตัวแรกพยัญชนะต้นสีดำ สระสีแดง ตัวสะกดสีน้ำเงินและก็วรรณยุกต์สีเขียวนะคะ ได้บอกไปแล้วว่าในหนึ่งคำไม่จำเป็นต้องครบทั้งสี่ส่วน แต่ต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อยสองส่วนก็คือพยัญชนะต้นกับสระนะคะ ถึงจะรวมเป็นคำได้นะ เพราะนั้นสระจึงสำคัญมาก ถ้าไม่มีสระไม่สามารถอ่านเป็นคำได้นะคะ พยัญชนะเนี่ยเราเรียนตั้งแต่อนุบาลแล้วแต่สระที่เรามาเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยก็คือในชั้นป หนึ่ง นั่นเอง เพราะนั้นครูสาถึงเน้นย้ำแล้วก็ได้นำวิดีโอทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องสระนะคะ เพราะว่าต้องเอาไป เอาสระหรือคำต่างๆไปใช้ในอนาคตนะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำกันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เหมือนเดิมบัตรคำชุดนี้ที่ครูตาให้ไว้นะคะ มีประโยชน์ต่อพวกเรามากๆ ก็นำมาใช้เป็นการทบทวนได้เห็นภาพได้เห็นคำด้วยนะอ่ะมาดูคำกันดีกว่า คำแรก อืม เห็นไหมมีวัว มีคน แล้วก็มีวัวอยู่นะคะ มีคนแล้วก็มีวัวอยู่ ทอไอ ไถ ทอไอไถ ไถคือการนำสัตว์นะคะ อย่างวัวหรือว่าควายเนี่ย ลงไปในทุ่งนา พอลงไปเสร็จปุ๊บ ดินจะเกิดการ ดินจะเกิดเป็นทาง เป็นทางใช่ไหมคะ ไถให้ดินมันร่วนซุย เพื่อ เพื่อที่น้ำหรือว่าอาหารจะได้สามารถเข้าไปได้ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโต เหมาะกับการปลูกนะคะ ก็คือการไถนั่นเอง สระไอไม้มาไหลนะ ต่อไป ลิง อ๋อ เดี๋ยวผู้หญิงกำลังถือไมโครโฟนอยู่นะคะ รอ อ งอ รอง ไม่โทร ร้อง อีกครั้งหนึ่ง รอ อ งอ รอง ไม่โทร ร้อง สระอ นะ ออ่ะ ตัวเดียวนะคะ สระอ นะ ต่อไป อืม เพราะอะไร ความสงสัย หาเหตุผลอะไรต่างๆ คือคำว่าเพราะ พอรออ เพราะ พอรออ เพราะนะคะ สระอนะ เอ อา อะ สระอนะคะ ต่อไป อ่ะ อันนี้เป็นสองพยางค์นะคะ สองพยางค์ก็คือออกเสียงได้ทั้งหมดสองคำเลยนะ ลออำ ลำ ยอไอ ใย ลำ ใย ลออำ ลำ สระอำ แล้วก็ยอไอใย สระไอไม้ มาลัยนั่นเองเป็นผลไม้นะคะ แกะเปลือกออกมา เราได้ เราเคยทานกันแล้วในตอนเราเรียน ตอนพักเที่ยงนะคะ เป็นอาหารเที่ยงเราเป็นผลไม้ตัวนี้ก็เคยทานและลำไยนะ ต่อไป เงินเงินมีฝาปิดแบบนี้เอาไว้สำหรับอุ่นแกงไว้ต้มหรือทำอาหารต่างๆ เรียกว่า หอมออหมอไม่โทหม้ออีกครั้งหนึ่งหอมออหมอไม่โทหม้อสระอนะคะ พยัญชนะต้นสองตัวหอหีบนำเรียกว่าอักษรนำหรือหอนำนะคะ นี่ ต่อไป คนกำลังเอา ไม้หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆไปใส่ในไฟเขาเรียกว่าการเผา การเผาผอเอาเผานะคะ ก็คือทำให้สุกหรืออะไรต่างๆนะเผานะ ต่อไป คนสองคนกำลัง ยื่นอะไรให้แก่กันเขาเรียกว่าการให้นะคะหอไอไหไม่โทให้ หอไอไหไม่โทให้นั่นเองเป็นผู้ให้ที่ดีเป็นผู้รับที่ดีนะคะเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในห้องเรานะคะ หอไอไหไม่โทให้นะ ต่อไป สุนัขกำลังอยู่หน้าบ้าน นั่งอย่างดีเลยก็คือสุนัขกำลังเฝ้าบ้านคำว่าเฝ้าฝอเอาเฝาไม่โทเฝ้าอีกครั้งหนึ่งฝอเอาเฝาไม่โทเฝ้าสระเอานะคะเอกับอาเป็นเอานะ ต่อไป ดูหน้าแมว ตัวเบลอเลยเข้าไปอยู่ในกล่องก็คืออยู่ด้านในก็คือนอไอในนะคะสระไอไม้ม้วนนะนอไอในนะคะ ต่อมา exit exit e x i t exit นะคะ เราจะสังเกตเห็นป้ายนี้บริเวณประตูทางออกอะไรต่างๆหรือว่าในโรงหนังสำหรับเป็นทางหนีไฟ exit คำนี้เป็นคำภาษาอังกฤษนะคะก็คือการออกไปก็คือออกนะออก ออกอีกครั้งหนึ่งออกออกนะ เหลืออีกสองคำ โดราเอมอนตัวฟ้าฟ้ากำลังเดินกำลังเดินผ่านประตูก็คือเดินเข้าไป ขอเอาเขาไม่โทเข้าอีกครั้งหนึ่งขอเอาเขาไม่โทเข้านะคะ A กับ R เป็นสระเอาและคำสุดท้าย เป็นสถานที่ทางราชการเอาไว้ติดต่อทำบัตรประชาชนหรือว่าแจ้งขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับในบ้านของเราเขาเรียกว่าที่อำเภอ อำเภอออำอำสระอำแล้วก็พอสำเภาพอเออเพออำเภอสระอำแล้วก็สระเออนะคะวันนี้เน้นสระอำมากกว่านะ ทั้งหมด สิบสอง คำ ถ้าใคร ถ้าใครไม่ทันสามารถย้อนกลับกลับไปดูได้นะคะ บอกแล้วว่านี่คือข้อดีของการเรียนออนไลน์ สามารถย้อนทวนกลับไปได้ครูสาก็ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วย หลังจากที่เราไปดูบัตรคำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูงานเพื่อทบทวนสระทั้ง สิบ ตัวที่เราได้เรียนไปนะคะ เดี๋ยวครูสาไปเตรียมกระดานก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในงานตอนท้ายเลยค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนสุดท้ายของเรานะคะ คือส่วนของงานนะครูสาก็นำสระทั้ง แปด ตัวนะคะ ที่ยังใช้ในปัจจุบันมาขึ้นนะมีสระ เดี๋ยวสระมาทำอะไร เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กัน โดยโจทย์เขาสั่งว่าให้เขียนคำตามสระที่กำหนด เขียนคำตามสระที่กำหนด งานนี้เคยทำแล้วนะคะ ที่ให้ทำงานตัวนี้ซ้ำเพราะว่านักเรียนจะได้รู้จักคำใหม่ๆนะคะ สระพวกนี้ไม่ยาก เราไปรู้จักคำใหม่ๆ เป็นคลังคำศัพท์ในการเอาไปแต่งประโยค หรือว่าไปแต่งเรื่องในอนาคตดีกว่า ก็มีสระอ สระอ สระอำ สระไอไม้มาลัย สระไอไม้ม้วน สระเอา ตัวรึ แล้วก็ตัวรือนะคะ หนึ่งข้อ เอาสี่คำพอ อย่างข้อหนึ่งตัวอย่างคือสระอนะคะ กออเกาะ จออเจาะ พอรออเพราะ พอไอพายรออเราะ พายเราะ เอาข้อละสี่คำพอ ถ้าสมมุติข้อไหนที่มีสองพยางค์หรือมีสองคำแบบนี้ ให้ขีดเส้นใต้คำที่ตรงกับสระตัวนั้นด้วยนะคะ อย่าลืมเว้นกากบาทนี่คือเว้นหนึ่งช่องนะคะ นักเรียนก็เว้นนิดนึงให้มันห่างกันหน่อยอย่าไปเบียดกันที่กระดาษมีเยอะแยะให้เขียนแค่สี่คำเอง แล้วก็อย่าลืมด้านบนเขียนวันที่ตีเส้นเขียนโจทย์แล้วก็ไล่ลงไปยาวไปเลยแปดข้อแปดข้อเสร็จตีเส้นใต้ด้านล่างชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ มีแค่แปดข้อเพราะนั้นวันชื่อเนี่ยเขียนพอแน่นอน งานมาเยอะไม่ยาก เขียนเสร็จแล้วก็ลองฝึกอ่านมาดูนะคะคำพวกนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปใช้ต่อในอนาคตอย่างแน่นอน สระก็จบไปแล้ว เดี๋ยวในต่อๆไปอาจจะมีงานอย่างอื่น หรือว่าจะเป็นการทบทวนอย่างอื่น เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ปรับไปตามสถานการณ์ ถ้าสัปดาห์หน้าได้เจอกันก็มาเจอกันในห้องเรียนวันจันทร์ หรือถ้ายังหยุดต่อก็อาจจะเป็นออนไลน์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะครูสาก็จะขึ้นเรื่องใหม่และจะไม่เป็นเรื่องสระและ แต่จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามดูไปพร้อมๆกัน เพราะครูสาก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะปรับอะไรดี ค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนกันไปนะคะ เพราะนั้นไปทำงานมาให้ดี เดี๋ยวครูสาไปก่อนและ ไปพักบ้างแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืม เดี๋ยวมีวิชาคณิตศาสตร์อีก อย่าลืมเป็นเรื่องการ เป็นเรื่องการลบนะคะ เพราะนั้นทำมาให้ดี แล้วก็วันพรุ่งนี้จะไม่มีวิดีโอแล้วทั้งไทยและคณิตนะคะ จะเป็นการทบทวนแล้วก็เก็บคะแนนทั้งภาษาไทยในเรื่องสระ เรื่องสระ แล้วก็คณิตศาสตร์หรือว่าเลขนะคะ ในเรื่องการบวกการลบ ก็ทำงานมาเป็นอย่างดีมีคะแนนเก็บด้วยนะคะ วันนั้นครูสาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย